พับเย็บชายซับในทรงเอหรือหางปลาไม่มาก บานหางปลาไม่มากนะคะ ถ้าบานมากต้องพับเย็บประมาณ1ตีนผี ตัวนี้เราพับเย็บประมาณครึ่งนิ้ว เราจะเย็บแบบหักมุมแบบตัวนอกมันทำไม่ได้นะคะ ซับใน เราก็จะรีดพับก่อน1ครั้งโดยพับใหญ่ขึ้นไปเนี่ยครึ่งนิ้วนะคะ รีดให้ตายให้เรียบแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะคว่ำนะคะ จะคว่ำผ้าลง แล้วเราก็ จะใช้เตารีดนะคะ ที่เราเปิดเตารีดร้อนๆแล้วก็กดลงไปแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งอ่ะดันผ้าเข้ามาหาเตารีดนะคะทำไปพร้อมกันกดเตารีดกับดันผ้า เข้าไปพร้อมๆกันแบบนี้ให้ผ้าเนี่ยลักษณะย่นนะคะย่นด้านริม ริมที่เป็นสันทบนะคะ ที่เรารีดขึ้นมาครั้งหนึ่งแบบนี้ทำจนรอบชายเลยนะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วจะชินมือนะ ตอนแรกๆอาจจะลื่นมาไม่พร้อมกันอ่ะ พอฝึกทำบ่อยๆแล้วเราจะได้จังหวะนะคะ จากนั้นเราก็จะไปพับเย็บนะคะ ขั้นตอนพับเย็บนะคะ เราก็พับเย็บปกติโดยพับ ให้ชนผ้าด้านในที่เรารีด มาครั้งแรกนะคะเนี่ยแล้วเราก็เย็บริมผ้าไปปกติเลย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเวลาเราเย็บเนี่ย เขาจะทับจีบผ้าที่เรารีดย่นไว้เป็นจีบไหมไม่เป็นนะคะ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะคะ แต่ที่เราทำจริงๆแล้วเขาไม่ได้เย็บทับไปบนจีบนะ เขาจะเย็บไป บนเนื้อผ้าธรรมดาเหมือนเราพับเย็บปกติแค่ทำให้เนื้อผ้าเนี่ยไม่ให้มัน บานออกหรือว่าเหลือนะคะ ถ้าเราไม่ทำลักษณะนี้แล้วเราพับเย็บไปเลยเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหลือเย็บแล้วบิดนะคะ ชายอาจจะบิด แต่ถ้าทำแบบนี้จะไม่บิดนะคะ เพื่อนๆต้องลองทำดูนะคะ รู้วิธีรู้เทคนิคแล้วก็เอาไปฝึกทำบ่อยๆแล้วก็จะชินนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะ เราก็มาดูซิว่าเราเย็บเนี่ย มีเล็กๆใหญ่ๆไหมแต่ถ้าเรารีดครั้งแรกเท่ากันจะไม่มีเล็กใหญ่นะ จะสวยพอดีนะคะ จากนั้นเราก็ไปรีดนะคะ รีดให้เรียบ นี่รีดมาแล้วนะคะ รีดมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะ นอกในก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการเย็บ ชายนะคะ ซับในทรง A หรือ ทรงที่เป็นหางปลาที่ไม่บานมากนะ ถ้าบานมากพับเย็บ1ตีนผีธรรมดา ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ